พี่คะเอาพระมาขายค่ะ
พามาขายด้วย เอาพระมาขายแล้วมีแฟนยัง
ยังค่ะ
เฮ้ยยังไม่มีแฟนด้วยพี่ นี่พระของใครเนี่ย ฮะ
ค่ะ
พระของใครเนี่ย
ของหนูค่ะ
เก็บไว้เหรอ
ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่
20,000ค่ะ
เอา20,000เลยเหรอ
ค่ะ
30,000ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ด้วยดูดิ10,000แล้วกันได้ปะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยได้เลยเหรอ 10,000ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ20,000ค่ะ
ถ้า10,000ได้เนี่ยเดี๋ยวให้เป็นแฟนเลย ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
10,000ไม่ได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
20,000ค่ะ
20,000นี่ อันนี้เขาตั้งใจมาขายราคานี้นะครับ ก็จัดไปครับ20,000ไม่พูดเยอะเลย นี่ครับ20,000ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปขายกันครับพี่อาร์ม นี่
ว่าไงครับ
จัดไปซิจัดไปซิ
อะไรเนี่ยพี่จะกลับบ้านแล้วยังต้อง
เอา75,000 15,000สบายสบาย
ว่า75,000ตัวเลขขายแล้วไง
เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวเลขอะไรอ่ะ
68,000แล้วกัน
อีก2,000ไม่ได้70,000ไม่ได้
ให้เออดูดิ ซื้อไม่เป็นล้านแล้ววันนี้
โอ้โห
โอ้มีแต่ซื้ออย่างเดียวยังไม่ได้ขายเลยขายไม่ทันเลยน้องเอา
จัดไปไปไม่ต้องต่อแล้วให้
โอเคโอเค
ง่าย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 โอเคเดี๋ยวเอาตังค์ให้ผมด้วย
โอนนะ
โอเคโอเค
ได้เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้
ได้จัดไป
โดนอีกแล้ว